นใจกระโปรงนางยังเลยค่ะไปดูกระโปรงนางก่อนนะ ทำไมมันงอนได้ขนาดนี้เนี่ยตูดเนี่ย ไม่หญิงท่านได้ซ่อนอะไรไว้อยู่ตรงบั้นท้ายหรือเปล่านะทำไมมันกระดกเหมือนกับหงอนไก่เลย นั่นโอ้โหโกงตูดให้ด้วยให้ตายสิ
เหมือน
แค่แค่ถามหน่อย
เหมือนไก่แจ้เลยน่ะ
ไม่หญิงให้แค่ถามนะทำไมท่านต้องกระดกก้นให้ข้าดูด้วยนะ ภาพเมื่อกี้ข้ารับไม่ได้นะ ถ้าเข้าใจที่ข้าพูดไหม แล้วก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะท่านไม่ต้องกระดกก้นให้ข้าดูหรอกแค่แค่สงสัยว่าท่านได้แอบซุ้มไก่ไว้ในใต้กระโปรงหรือเปล่านะ ข้าว่าต้องมีนะเนี่ย ใช่ มันต้องมีซุ้มไก่ในนี้ ขโมยของมาปะเนี่ย
ลองมุดไปดูเนี่ยต้องคานมุดเข้าไปดู
เอามือตี
อืมแล้วไม่ทราบว่าดูป้ายอะไรนะกระดาษมันฉีกขาดหมดแล้วนะอ่านรู้เรื่องหรือ
เอ้ยจะดูทำไมนะก็เหมือนกันไม่ใช่หรือ
ฮะ
จะดูกระโปรงทำไมนะ
เอาข้ากำลังสงสัยนะว่าเขายัดอะไรใส่กระโปรงน่ะงอนเชียว
อ๋อครับ นึกว่าเหมือนกันจะดูทำไม
สุ่มไก่
ซุ่มไก่
เขาว่าเขายัดสุ่มไก่ไว้ใต้กระโปรง
อืมไม่น่าใช่นะอาจจะลมพัดหรือเปล่า
ใช่ไหมสุดสวย
เออเหมือนเขาไม่พอใจนะ
มองหน้าข้าจะตบข้าหรือเอาสิเอา
อ๋อเขาไม่กล้าน่ะ
โอ้โห
นี่ไปไหนน่ะ
เมื่อกี้ข้าเจอหมาขี่ม้าชน ข้าสงสารม้าเหลือเกินนะเมื่อกี้